สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พาไปดูอีกหนึ่งโหมดพิเศษที่กลับมาให้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงที่มันมาครั้งแรกเนี่ยผมเป็นโควิดนะ ก็เลยไม่ได้รีวิวให้ดูนะฮะ วันนี้กลับมาเปิดให้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ชื่อว่าโหมดสกิลคู่บูคูณสอง ความพิเศษของโหมดเนี้ยก็คือเราสามารถที่จะกดสกิลกดใช้ได้สองสกิลเลยนะครับอ่าจากปกติเนี่ยจะใช้ได้แค่สกิลเดียวใช่ไหมแต่ว่าเฉพาะโหมดนี้ใช้ได้สองสกิล combo คู่กันได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดู combo แปลกๆที่ไปซ้อมมาเป็นเวลาประมาณสามชั่วโมง ซ้อมแป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้ซ้อมนาน ไม่รู้ว่า combo ที่เตรียมไว้เนี่ยจะซ้ำกับใครหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเซตสกิลคู่บูคูณสองเนี่ยมันจะแจ๋วขนาดไหนไปชมกันเลยครับ combo แรกนะครับ ผมจะเลือกใช้สกิลลิงผสมกับโอไลออนนะ ซึ่งเซต combo เนี้ยผมตั้งชื่อให้ด้วยนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเซต combo กดมั่ว จุดเด่นของ combo นี้นะครับ ก็คือทั้งสองสกิลมันเป็นสกิลที่มี cooldown น้อยทั้งคู่เลย และถ้าเรายิงศัตรูตายเนี่ยทั้งสองสกิลจะถูก reset cooldown พร้อมกันนะครับทำให้เวลาเราลงไปเล่นเนี่ยเราสามารถกดสกิลหลบได้อย่างต่ำก็สามครั้งนะก็คือโอเลออนสองครั้งและก็ลิงหนึ่งครั้งแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงศัตรูได้ต่อเนื่องเราก็อาจจะกดสกิลได้ไม่จำกัดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูกัน combo กดมั่วของเราวันนี้เราจะมั่วหรือศัตรูจะมั่วกันแน่นะฮะเกมที่หนึ่งลุยครับอุ๊ยเพื่อนเอาสกิลโฮมเมอร์มาด้วยนะเนี่ยยิงนำทางไปก่อนอาศัยจังหวะนี้วิ่งตามเลยนะครับลอดใต้ถุนมา มีเสียง แปลงร่างเป็นลิง ดูดเลือดงงดิงงเอาเอายิงยิงอะไร ยิงอะไรฮะ รีบซ้ำก่อนเจอแปลงร่างสองจังหวะเข้าไปเฮ้ยข้างหน้า แปลงร่างเป็นลิง โดดยิงสวยเพื่อน แปลงร่างเป็นโอไลออนต่อเนื่อง อยู่ไหนคนสุดท้าย ชุบเพื่อนก่อน เฮ้ย โดดยิงเอา ตุยเลยปะโท กะว่าถ้าเขายิงสวนมาผมจะแปลงร่างเป็นลิงหลบอีก step หนึ่งนะครับอ่าแต่นี่เขาตายก่อน เนี่ยครับคือแค่เราถูกยิงปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดสกิลสวนได้ทันทีเลย เป้าที่ศัตรูล็อกเราเนี่ยมันก็จะโดนยกเลิกนะครับแต่ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดเราเลือกแปลงเป็นลิงเนี่ยพยายามอย่าแปลงนานนะครับแปลงประมาณแค่วิเดียวพอแล้วรีบยิงสวนศัตรูเพราะถ้าอยู่ในร่างพุ่มไม้นานเนี่ยเราอาจจะโดนยิงได้นะครับ
Okay.
แต่ถ้าโอเลออนเนี่ยแปลงนานๆได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเป็นลูกบอลเนี่ยมันจะอมตะนะฮะ มาเกมที่สอง เกมนี้เราบุกฐานเลยเฮ้ยข้างหน้าเพื่อน แปลงร่างดูดเลือด เอา ล้มเฉย ยังไม่ทันจะได้แปลงร่างก๊อกสองและข้างหน้าแปะหัวไปสามปื๊บ ที่ฐานอีกหนึ่งเพื่อน ในโรงงานก็มีนะ เดี๋ยวผมถอยมาเอาตัวในโรงงานก่อน ตัวนี้มันใกล้กว่า เราต้องโถม แปลงร่างผีกระสือ ดูดเลือด โดดยิง แปลงร่างลิงตัดจังหวะ สับยิง
Double kill.
เป็นไง ร่วง ศัตรูก็อาจจะงงนะว่าเราเล่นอะไรทำไมแปลงได้สองที เหลือตัวท้ายครับ
Triple kill.
เอ้า เพื่อน เฮ้ย วิ่งมาอย่างนี้ แปลงร่างดูดเลือดระยะประชิด โดดยิง ตายเลย คือที่ผมตั้งชื่อว่าเซต combo กดมั่วเนี่ย เพราะตอนเล่นจริงอ่ะ มันก็มั่วจริงๆนะครับ บางทีมันงงไง มันเป็นปุ่มที่เราไม่คุ้นอ่ะ ปกติกดใช้มันจะมีปุ่มเดียวใช่ไหม แต่ว่าโหมดเนี้ยมันจะมีสองปุ่ม เออ เราก็สับสนไง จะกดอะไรก่อนอะไรหลังดี ก็ต้องมีสตินิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่น combo นี้ เพราะว่าเรากดเนี่ยต้องกดให้ถูกจังหวะ ไม่งั้น combo ที่เราเตรียมมาเนี่ยมันก็อาจจะเพี้ยนได้นะครับ มา ตอนนี้นำอยู่ สองศูนย์ เพื่อน เกมนี้เราจะเล่นฝ่ายบุกเหมือนเดิม มีเสียง แปลงร่างดูดเลือด โดดยิง แปลงร่างลิง สับยิง เป็นไง ล่วง รีบซ้ำเลย reset cooldown เฮ้ย หลังมา แปลงร่างลิงหลบ อุ้ย ไกลจัด ยิงถึงไหมเนี่ย โดนอยู่ แต่ทางที่ดีต้องคุกวงใน รอเขามาก่อน แปลงร่าง โดดยิง แปลงร่างหลบ สับยิง แปลงร่างหลบ สับยิง อุ้ย พลาด จังหวะนี้ ขออนุญาตชาร์จสดเก็บงาน
Triple kill.
เนี่ย พอมันมาสองคนแบบนี้ บางทีมันก็ทำให้เรากดมั่วได้สมชื่อเลยนะครับ มันมาต่อเนื่องไง แล้วสมองมันคิดไม่ทันว่าต้องกด skill อะไรต่อ ก็เลยกดยิกเลย สมชื่อ combo กดมั่วของจริง ก็ skill คู่นี้นะครับ ถ้าใครจะเล่นเนี่ย ผมแนะนำว่าต้องใช้สตินิดนึงนะ สติมาปัญญาเกิด ถ้าสติเตลิดเนี่ย เกิดปัญหาแน่นอน ไปครับ เกมที่สี่ เกมนี้เราต้องเน้นคุกวงใน อยากจะเจอโถมแบบสี่คนน่ะ จะดูดิว่าคู่ skill นี้มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ หน้าหนึ่ง แปลงร่างดูดเลือด เฮ้ย แปลงร่างลิง ล้มหนึ่ง แปลงร่างดูดเลือด โดดยิง แปลงร่างหลบ ไอวอก่อน เฮ้ย
First blood.
ปืนมาแต่เมื่อไหร่ แปลงร่างลิง
Double kill.
ไอวอตัดจังหวะ สับยิง ดูดเลือด
Triple kill.
ว้าว รอดเฉยเป็นไง บอกแล้ว combo นี้มันไม่ธรรมดา สามหนึ่งเอาไม่ลงอ่ะคิดดู ก็เป็นคู่ skill ที่สนุกดีนะครับใครที่ชอบจังหวะเกมไวๆ cooldown น้อย reset ได้ตลอดเวลาแนะนำเลยนะฮะเซต combo คู่นี้ไม่ผิดหวังแน่นอน มาต่อกันที่ combo แบบที่สองครับคู่ skill นี้ผมตั้งชื่อว่า combo สายซิ่ง skill ที่ใช้ก็คือทัศยะผสมกับโอไรออนนะฮะ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนที่เราแปลงร่างโอไรออนเราสามารถกดใช้ skill ทัศยะได้ด้วยนะครับทำให้เมื่อเอาสอง skill นี้มาผสมกันเราก็จะสามารถพุ่งซิ่งไปมาได้อย่างเป็นอมตะนั่นเองครับ อ่าเดี๋ยวต้องดูกันนะว่าตอนเอามาเล่นจริงเนี่ยเราจะซิ่งไปยิงเขาหรือว่าเขาเนี่ยจะซิ่งมายิงเรา เดี๋ยวก็รู้นะครับใครจะซิ่งใครจะยิงมาเกมที่หนึ่งลุยครับ ให้สัญญาณปล่อยตัวเกมนี้ผมต้องเล่นเป็นฝ่ายบุกเหมือนเดิมนะเพราะว่าทัตสึยะเนี่ยมันมีความเร็วในการเข้าชาร์จนะครับ เจอศัตรูข้างหน้า ตอดเลือดไปก่อน แปะหัวล่วงหนึ่ง เอาละพุ่งเข้าไปแปลงร่างพุ่งซ้ำดูดเลือด โยกยิงพุ่งหลบแปลงร่าง ล้มหนึ่ง แปลงร่าง
Double kill.
เอ้า ชนะเฉย <laughs> คือตอนที่คิดอ่ะผมตั้งใจจะแปลงร่างก่อนแล้วค่อยพุ่งเข้าไปนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยบางจังหวะมันไม่สามารถแปลงร่างได้มันต้องพุ่งไปก่อนแล้วค่อยแปลงทีหลัง อาจจะเป็นเพราะว่า cooldown ของ skill โอเลออนเนี่ยมันสามารถ reset ได้นะครับยิงล้มมัน reset เลยแล้วมันก็ใช้ได้สองครั้งส่วนไอทัตสึยะเนี่ยมันใช้ได้สามครั้งและ cooldown มัน reset ไม่ได้มันก็เลยทำให้เวลากดใช้เนี่ยสอง skill นี้มันจะเหลื่อมๆกันคือไม่ค่อยลงล็อกนะครับ ตอนใช้ก็อาจจะต้องวางแผนก่อนละกัน จะพุ่งหรือจะแปลงโดยรวมนับว่า combo เนี้ยใช้ยากกว่าแบบแรกนะ
First blood.
เหมือนเอามาเน้นหาไม่เน้นยิง เฮ้ยเสียง แปลงร่าง เอา ยืนนิ่งยังงี้ หัวแคนปีศาจ ไม่ต้องพุ่งกันเลยทีเดียว เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เพื่อนล้ม ใครยิงเห็นว่าแวบตรงนี้ปะ เอาไปไหนแล้วเฮ้ย เสียงมาหลัง ไปข้างบ้านแล้ว รอบนี้ผมต้อง แปลงร่างพุ่งไปหา เอ้า
Double kill.
วิ่งหนีเฉยปะโท อุตส่าห์กะ combo อย่างดีศัตรูวิ่งหนีทีจบเลย ผมว่าคู่ skill เนี้ยมันเหมาะเอาไว้ใช้ตั้งรับนะแบบบางทีเราเผลอโดดเข้าไปกลางดงศัตรูเราก็รีบแปลงร่างเป็นโอริออนแล้วก็พุ่งออกมาอย่างเงี้ยอาจจะดีกว่านะครับเห็นผลแน่นอน แต่ถ้าเราใช้เป็น skill เปิดเนี่ยบางทีเราแปลงร่างแล้วพุ่งเข้าไปแล้วยิงไม่ได้เนี่ย cooldown ไม่ reset นี่จบเลยนะครับ มาลองใหม่เกมที่สาม แปลงร่างทางนี้เพื่อนพุ่งเข้าไป โดดยิงล้มหนึ่งแปลงร่างพุ่งเข้าไป
First blood.
เอ้า สับยิงล้มหนึ่ง แม่เมื่อกี้มาล็อกตัวล้ม
Double kill.
จะยิงไอตัวตึงซะหน่อยวิ่งไปไหนแล้วเอ้าวิ่งหนีเฉยและใครมาชุบชีวิต ดูดเลือดใส่เลย ดูดเลือดซ้ำอีกที ยิงซ้ำไปอีกปื๊บหนึ่งลาก่อย
Triple kill.
cooldown มัน reset ได้เรื่อยๆนะครับโอไลออนก็เลยกดเล่นซะเลย สังเกตว่าวันนี้ผมไม่ได้จัด combo skill โคโนมาเลยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างจะใช้บ่อยแล้วคือเห็นทุกคลิปอะเอาง่ายๆถ้าอยู่ในโหมดนี้มันจับคู่กับ skill อะไรก็เก่งนะครับก็เลยวันนี้ขอไม่ใช้วันหนึ่งแล้วกันขอเล่นเป็นคู่ skill ที่มันแปลกๆให้คุณผู้ชมดูดีกว่า ส่วนใครที่มีไอเดียอะไรที่น่าสนใจก็พิมพ์บอกไว้ได้นะครับว่าตัวไหนจับคู่กับอะไรอุ๊ยเดี๋ยว ซ้ายมาสามเลย จับคู่กับอะไรก็อร่อย ขออนุญาตแปลงร่างพุ่งไปหา โดดยิงล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยใครปล่อยโฮมเมอร์มา
First blood.
อ๋อคนนี้ปล่อย ที่ฐานตัวหนึ่ง สวยเพื่อน เหลือสอง มาช่วยแล้วจ้า จังหวะนี้ แปลงร่าง พุ่งไปหา แปลงร่าง พุ่งไปหา เอ้ย ไอวอตัดจังหวะแบบนี้วิ่งไปไหนเล่า ขออนุญาตซ้ำ
Double kill.
ตัวท้าย
Triple kill.
ว่าไงหัวแคนปีศาจ อันนี้ไม่ใช่หัวแคนแล้วเนี่ยอันนี้เป็นหัวแคนเอาไว้เป่า เป่าเรียกปีศาจอย่างนี้เหรอแม่ set skill combo อันนี้ก็อาจจะต้องปรับปรุงอีกหน่อยนะครับรู้สึกว่าเวลาใช้จริงยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่สู้ combo แรกไม่ได้นะสนุกกว่าเยอะเลยนะครับ อ่ะอย่าลืมนะครับใครมี combo คู่ skill แปลกๆคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันบรรยายสรรพคุณไว้นิดนึงถ้าเกิดอันไหนที่มันแบบว่าเขียนแล้วอ่านแล้วดูรู้สึกน่าเล่นเนี่ยไม่แน่ผมอาจจะเอากลับมาเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ